แต่ว่ามีนะคะคือลุงนะคะร้องส่งขยันนะคะ FC จ๋านะคะที่ปะเก่งนะคะนี่เห็นไหม
จับจับจับว่าพ่อเด็ดตัดบ่ตัดเด้อตัดเอาเด้อ
ทำงานทุกวันนะคะก็ทำได้นะคะนี่ก็จะมีต้นตาลไปได้อยู่นะคะ FC จ๋านะคะ
ใช่วัดไปวัด2-1ไงใช่
มาไปนี่
นะคะฝีมือการตัดเหล็กของลุงพลนะคะ ลุงพลเป็นทุกอย่างนะคะ
เอายิงตัวเฮ้ย
โอ้ยกันยิงอะไร จับไปไหน
ดูว่าได้เอาเด้อ
ได้ล่ะ ดอกเลย
ไม่ลองสีเขียวหน่อยเนาะ
กะมาตาหำไม่ดีเนาะบักหำ
บักหำเหี่ยว
บักหำเหี่ยวว่าสั่นมาพี่
แน่แน่
โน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 พี่ละวันมาหำเหี่ยว
ยึดทะลึ่งอะ
เหี่ยวอีหลีบ่โน
ครับในโลด
ไม่ได้พูดสักค
ไม่ได้พูดสักคำว่าสั่นว่าได้ยินเออแหม
ำใส่ความ
พี่น้องเอา
นี่เด้โน่นโน่นอะไรขโมยเสียขโมยเสีย
เอาวะนี่
เห็นแล้วครับนี่โอ้ยแม่งสนั่นใส่ตั้งยาว โอ้ยคอยไปเสียคอยขี้เฮียมา
เนี่ยแล้วไปใส่กล่องไว้เนาะ
โอ้ยบิซิเดนี่
ฮะ
เจ้าได้เอาเสียคอยไปวะ
คอยบอก
แมนอยู่นี่ก็อับสวานเจ้าแม่
ตัดแผ่นญี่ปุ่นดูว่ะ
เพิ่นใส่อยู่ผู้เดียวเพิ่น
เดี๋ยว จะมาคอยจะมามับอยู่ว่ะ
นึกว่าหาอีหยังนะคะ นึกว่าหาอะไรเนาะสามรอบสี่รอบ
แบตหมดเหรอ
อ๋อกระเป๋าอยู่แต่แบตอยู่ที่
แบตอยู่ในห้องพี่นน
ไม่แบตอยู่ในห้องพี่
ถ่ายสาวสวยกัน
โดนให้นะมั้ง เออ
มันว่าเจ้ามันโดนเล็กกว่าน่ะ
อีกแล้ว 50ไม้นะครับ
อะไรตุ้มตามไม่ไหวใช่ไหม
โอ้ยเป๊ะมาก50ไม้
เอาไว้ตรงไหน
แบ่งกันเองนะ
ไว้ตรงไหน
เอาลูกชิ้นนะครับ
ดีครับผม
เอาไว้นี่นี่นี่
มาให้ลุงพลนะครับ
ขอบคุณครับ
ร้อนนี่มาไว้บนโต๊ะอาหาร
50 ไม้นะครับก็เป็นแบ่งกัน
นะคะก็ FC นะคะก็
ลุงบอกว่าเอาไปแบ่ง
สั่งลูกชิ้นของน้องตุมตามน้องแพมนะคะ50ไม้
กล้องพี่ชัย
ใช่ไหมคะ
ครับผม50ไม้ครับ
โอ้ FC จากไหนคะบอกได้ไหม
เดี๋ยวจะหล่นเดี๋ยวจะหล่น
คุณ จันทนา
อ๋อคุณจันทนานี่นะคะลูกชิ้น 50ไม้
เดี๋ยวจะหล่น
เก็บไปเลย
นี่
แม่มาตอย
5ตลับอันอีก2อันนี้คือ
นี่
แบ่งยูทูบเบอร์ครับอันนี้ของลุงเนาะ
อันนี้เก็บไว้นี่เลย
50 แต่ว่าลุงบอกว่าแบ่งกันได้เลย
ก็เผื่อให้
ไหนของ
อันนี้ก็
น้องค่ะนี่ของ
ลุงไหนของลุง
นี่แหละ
ลุงไปนู่น
ค่ะ
ไปนู่นเลย
อันนี้อีก2อันเอาไปแบ่งข้างหน้า
ไหนมาต่อย
แต่ว่าเอามาแบ่งอีกก็ได้
ไม่เป็นไร เอาไว้นี่แหละไว้ให้ลุงไว้ให้คนทำงานไว้ให้คนทำงาน
เขาสั่งแค่ไหน ตุ้มตามไปตามที่เขาสั่ง แล้วน้ำจิ้มไม่มีให้เขาเลย
น้ำจิ้มเหรอ
ราดไปเลย
เอา 2
ไม่เอา
ใครกินก็ให้เขากินด้วยกัน
ขวดเมื่อกี้ไปไหนละ
ไม่งั้นก็ให้เขากินด้วยกันราดด้วยกันไปเลย
เอามาราดก่อนก็ได้
ราดไปเลย
ตูมตามไปไว้หน้าบ้านเลยใครอยากกินก็กิน
อ้าวตามมาต้องมีดปาด
อ้าว
นี่นะคะก็มี FC ใจดีนะคะคุณจันทนานะคะก็สั่งลูกชิ้นของน้องตูมตามและน้องแพมนะคะมาให้กับลุงพลป้าแตนนะคะแล้วก็ให้ยูทูบเบอร์ได้ทานกันนะคะ
มีดปาด <laughs> ไม่มีมีด มีดปาด
เขาบอกมีด
โอ้นี่นั่นอยู่ในตังข้าง
เดี๋ยวก่อน
ของใครค่ะ
ล่างครับ
FC ใจดีที่ไหนลูก
คุณจันทนาครับ
คุณจันตนานะคะเนาะขอบคุณมากๆ
นี่นะคะก็น้องตูมตามเป็นผู้เอามาให้เนาะ
ครับผม
50ไม้ใช่ไหม
ครับผม70ไม้แต่ว่าเอามาให้ลุงพลอ่ะ50คือ
แนมหนาคือ
ทั้งร้านเลยนะนี่ หมดแล้ว
ค่ะอันนี้ก็ เทแล้วก็เอาไปให้พี่น้องยูทูบเบอร์ทานนะคะเนาะ
อันนี้ก็ไปแบ่งเลยครับ อันนี้แม่เฟื่องเอาไปแบ่งเลยครับเอาไปแบ่งพี่น้องยูทูบเบอร์
ตุ้มตามไม่ไปจัดการเนี่ยไม่ไป
เอาไปจัดการเลยให้เขากินทุกคนเลย
ฮะ
ไม่ต้องใช้พี่เฟื่องตุ้มตามไปเลย
ให้เขากินทุกคน
เอาให้เด็กๆข้างหน้าด้วยเนาะเขาลำเลย
ใช่นั่นแหละให้เด็กๆกินเลยหรือเอาไปวางแล้วให้เขากินเลยตูมตาม
ไม่รู้เอาไปวางไว้แล้วบอกเขา
เออ หายแล้วนะลุง
สวัสดีค่ะคุณ
ไป
หายมันลงไง
ครับผมอ่ะ
ไป
ทีนี้ผมก็จะเอาไปให้
นะคะตูมตามก็เอาไปโน่นเลยนะคะ นี่เอาไปให้
เฮ้ยมันยิ่งอยู่กับเรื่องสิ่งไงก็เขายิ่งอยู่ล่าง
เพราะว่าประสบการณ์นี้มันจะปูน30 ปี
เปิดของแม่พ่อนี่แม่
นี่นะคะตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่นะคะลุงก็กำลังทำงานอยู่นะคะ
เสียบปลั๊ก
ประสบการณ์30 ปี
เสียบปลั๊กอันนี้
ส้มตำก็มีเราเล่นแนวร้อยห้องขีดมันตรง
อิ่มแล้วค่ะลุง
เอาพอเล่นกินเลยเหรอห้อยขีดตรง
ไปทานก๋วยเตี๋ยวมาค่ะ ที่ยืมรถลุงไปอ่ะไปทานก๋วยเตี๋ยว
อันนั้นถอย
หน้าเสาอ่ะ
เสาถอย
พอดวะ
เสาต้องถอยออก
เอาเลยค่ะ
ถอยแล้ว
ไว้ให้ช่างเผื่อช่างหิว
ขีดเลยขีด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 
วงไว้เดี๋ยวเป็นยังเนาะ
ขีดปากกา
ตรงวะ
นะคะ
ปากกาขีด
ส้มตำป่า
เลยเอาเลยเอาเลยถ้าจะตรงหัวตรงท้ายกับพ่อ
อันนี้ตรงแล้วสามเสาถึงตรงวะ
ตรงอันนี้ตรงเหลือเสาสอง
เอาลูกขีดในปากกาอยู่นี่รั่ว
ลุงก็ทานส้มตำนะคะ
นี่ตู้ไอ้นี่เอาขีดเส้นเสาสองไป
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ไม่อยู่แนวเสียบเส้นเพิ่งเด้อขีดตรงกลางเส้นก็ได้
ว้าวน่าทานมากเลย
ขีดด้วย
ใส่เรื่องขีดรถเออ
เพราะว่ามันต้อง
โอ้มักหอยเนาะเจ้า
เออขีด
เอาตำใส่กินเนาะ
ขีด
ตำส้มตำทะเลนะคะเนาะ
ตรงนั้นวะ
ส้มตำทะเล
เรียกตำกุ้งสด
เจ้าของมันบ้ากลางเลยบัดนี้เนาะ
ตำกุ้งสดกับตำนี้มั้ย
ตำหอย
เจ้าหูว่าไว้เสาห้อยคอโจว่างเหล็กแนบแฝเด้อ
ตำทะเล
เอาเหล็กแฝ
ใครตำมานะคุณลุงป้าซื้อมาเหรอ
คุณลุงต้องทานมะนาวด้วยเปลือกมะนาวด้วย
บ่แม่มันตัดมา
ต้องทานเปลือกมะนาวด้วยค่ะ กันคาว
เอาเส้นอยู่ใต้
จะอร่อยมาก
ขอมาจัด
คุณลุงต้องทานนะคะ ทานอร่อยมาก
อยู่ใต้เส้นทั้งเบิดเลย
ดูลุงแล้วน้ำลายไหล
อ๋อ
เออโอเคยืดเด้อยืดเด้อใต้เส้นใต้เส้น
หลายแซ่บหลายด้วยค่ะ
โอ้ยอุ้ย
เป็นต้าแซ่บ
ไม่ว่าจะยามกินยามนอน ไม่เคยปล่อยกันเลย
เดี๋ยวคุณลุงบอกจะถ่ายไม่
ลุงแลบลิ้นออกมายาวๆลุงเวลากินนะแลบลิ้นออกมายาว
เดี๋ยวเอาไว้ไม่
เดี๋ยวคุณ